แอนิเมชันแบบปกติอะแอนิเมชันของอะไรดีอะโดเรมอนนึกอะไรไม่ออกกูแบบโดเรมอนไว้ก่อน
ฟาร์มไงพี่ฟาร์มมีหัวข้อ
ไม่ วันพอแล้ว
เมื่อไหร่ไม่ฟาร์มเมื่อไหร่
เมื่อไหร่อะไร
เมื่อไหร่จะคิดได้พี่
เฮ้ยเอาว่ะ
ชื่อนี่ดราก้อนบอลฟุกกดเลยหมดแอนิเมชัน
ไม่เอาดาเกบอลชอบดาเกบอล
เมื่อไหร่พี่จะว่าวันพีชอะ
เฮ้ย
แฟน
เฮ้ยยังไม่ได้คิดเลย
ดีเดล
เอาเรียบร้อย
ดราก้อน
เลือกดาเกบอลดี
ก้อนบอล
หาโจทย์เลย
แล้วก็หัวคูริลินเต็มเลย
หัวคูริลินอีกแล้ว
กฎข้อที่34ได้บอกไว้หัวคูริลินมีอยู่จริงหัวข้อกระทู้หนึ่งหมายเลข18กับคูริลินทำกันยังไงถึงหมายเลข18ถึงท้องได้
ก็เขาเป็นคน
ไม่ใช่หุ่นยนต์หรอพี่
เป็นมนุษย์ดัดแปลง
เป็นมนุษย์ดัดแปลงเดี๋ยวกูจะวาดทันไหมเนี่ยมัวแต่เล่นมุก
พี่เป็น hunter นะพี่วาดไม่ทัน
เฮ้ยงั้นกูต้องวาดให้ทันละ
ผมวีเดียวเป็นไง
เฮ้ยวาด waifu อย่างนั้นเหรอในขณะที่ทุกคนเขาจะวาดกล้ามกัน
ผมลบแทบไม่ทันเลยพอพี่พูดอย่างนี้
วาดกล้ามกันแล้ว
วาดกล้ามดิวะดราก้อนบอลดราก้อนบอลจะวาดอะไรกัน
วาด Nom Sod โดนอัดตูด
เฮ้ยทำดีมาก
อีกแล้วเหรอพอแล้ว
เอาด้วยเอา
ผมชอบเลยผมชอบเลย
เดี๋ยวนะผมสงสัยสรุปก็คือผู้เฒ่าเต่าเป็นผัวหมายเลข18ใช่ป่ะอันนี้
ใช่
อ๋อโอเคพี่
ให้ทวนโจทย์อีกที
ผู้เต่า
ผู้เฒ่าเต่าเป็นผัวของหมายเลข18ใช่ไหม
เป็นเมียของหมายเลข18โทษทีโทษที
แต่พี่ดูมามันก็เป็นอย่างนั้นนะจำได้
อีกแล้ว
ฟุกต้องส่งภาคที่มันตรงกันไหมพี่นะพี่ดู multiverse ไหนก็ไม่รู้ไง
โตมาในสังคมแบบไหนว่าตัวโปรดพี่เลย
ยำช้าเลยพี่
ยำช้า
อ๋อตัวโปรดพี่ก็จุนเปไง
เดี๋ยวไม่มีจุนเปในดราก้อนบอลนะ
มีพี่ไม่ดูเหรอจุนเปอยู่ทุกจักรวาลนะ
จริงเหรอ
จริงพี่
ไม่จริงพี่
เชื่อสงสัยจะมีจริงแล้วอ่ะเพราะกูไม่อยากเชื่อฮันเตอร์ฮันเตอร์กาก
ถูกต้องพี่เขียนด้วยเลย
พี่ถอดกางเกงเราเลยพวกนี้
ทำไมให้ถอดทำไมล่ะ
โดนกูอัดตูดเนี่ยกู
ถ้าเป็นดิสนีย์นะเงือกกูไกล
เฮียเฮีย
ไอ ไหนดราก้อนบอลน่ะ
คนกล้าตรงนั้นไง
ก็สู้กันตลอดนะ พี่ไม่ดูดราก้อนบอลพี่ดูก็ดูไม่ตรงกับคนอื่นพี่ก็เลยเลิกดูไง
ไม่แปลกใจเลย
พี่ฟุกแบบว่าแบบ
จือใบไข่โอเคนเด ไข่โอเคน
แต่กูจะเคนหน้าไงโกฮังบีดเหรอใช่ไหมฟุก
ใช่
หน้าตาเป็นไงเหมือนมิสเตอร์บีดปะโกฮังบีด ไอ้นี่ก็พอต่อสู้ก็ถ้าคุณยอมแพ้ผมตอนนี้ผมจะแจกคุณ$1 นายว่าแม่ของโนแลนจะชอบตัวนี้ไหม แบ็คปีด
เชี่ยอะไรวะ
นี่มันเฮียโกฮังปี
ดาเกบอลนี่คืออะไรที่ฟุกไม่อยากให้เล่นหัวข้อดาเกบอลบ่อยๆเว้ยมันแปดเปื้อนเลย
พี่ฟุกแบบนั่งดูไปกำมัดไป
นั่งดูไปกำอีกเกินไป
กำบัตเตนี่
กำดอนครับ
ฮะ
If you're gonna do it, then gonna need to prove it. Yeah, everybody just talk, nobody really do it now. Now you gotta keep it to yourself until you lose it. Thinking that you're gonna need someone to tell you you should judge, but you're gonna break the walls. Hit 'em with the fake, you know you cool, get low and prove 'em wrong.
ไม่ใช่ไก่วาดเนี่ย
ทำไมฟุกวาดเบจิต้าถอดกางเกงอ่ะพี่ไม่เคยคิดเลยว่าฟุกจะเป็นคนแบบนี้มาก่อน
ถอดกางเกงเนี่ย
นี่ผมจำไม่ได้ว่าเบจิคือผมไม่ดูนะเบจิต้ามีกี่ขานะ
เบจิต้ามีสองขาไง
ทำไมฟุกวาดมี
ขาทุกคน
มันหางนะจ๊ะ
อ๋อ
My life, 'cause my life is living for love. I won't give it up to fight in my life.
เนี่ยผมวาด service แฟนดราก้อนบอลเลยนะ
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวรอดูได้เลย
วาดใครกับใครอะ
เบจิต้ากับโกคู
ไม่ service ยังไง
ขอโทษฉันอยู่กับนายตลอดอะเพราะว่าฉันเหรอ
เยียกูว่าแล้วทำไมชาวไซย่าถึง0,000
เอาพันไก
ว่าแล้วเจียมีแต่
ว่าแล้วทำไมถึงอยากสู้กับโงกุลอยากเอาเนื้อมาแนบเนื้อนี่เอง
ใช่เวลาสู้กันก็นัวๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รับไม่ได้
และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่ฟุกไม่อยากวาดดราก้อนบอล
และนี่คือหนึ่งในเหตุผลที่คาคารอตรวมร่างกับเบจิต้า
เขารักกันยังไง
จริงๆเงื่อนไขของการรวมร่างกันคือต้องเคยรวมร่างกันมาก่อนแบบจริง
รวมร่างทางไหน
ทางตุ้มหู
ๆโอ้โหทางหูเลยเหรอโรคจิตจริง
เลยนะ
โหดเกินแล้วเหรอ
ขอโทษแฟนดราก้อนบอลด้วยนะครับผมปกป้องไว้ไม่ได้
ชอบว่ะหัวข้อนี้แม่งสนุกว่ะ
ผมรักดราก้อนบอล
ใช่
ไอ้เหี้ย
ผมรักดราก้อนบอล
ผมเกลียดแล้วเนี่ยพี่นนท์
รู้ได้ไงพี่ว่าล่ะรู้ได้ยังไง
มันก็มีอยู่คนเดียวที่วาดแบบนี้เนี่ย
มีเต้จากกันบอลด้วยเหรอมันต้องตายตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ
ยำชายพี่
ยำฉามันยังไม่ตายมันได้บูมาเลยนะเว้ย
เฮียนี่
พูดอะไรอ่ะ
ดี
ตัดออก
ไม่รู้ว่ายำฉาเป็นพ่อโกหังอะดูผมดิ NTR GG ด้วยซ้ำ
ไม่พ่อโกหังคือพิกโกโล
ก็คือ NTR ได้แต่ขอถูกคนเงี้ย
ติดโพ
จริงๆโกคูก็ท้องกับพิกโกโลแหละ
โกคูเหรอ
ใช่ใช่
อันนี้รับได้อยู่
ที่ฟุกแบบเจอใครดีฟิจริงคือคอมโบกลางอากาศแล้วอะ
ใช่
คอมโบเป็นดราก้อนบอลเหรอ
แบบไปฟุกต่อยขึ้นฟ้าแล้วบินตามอะ
คือมึงไม่ปล่อยให้ศัตรูได้เล่นเลยเหรอ
ใช่
ถ้ามึงโดนฟุก combo ว่ามึงทำไปทำกับข้าวรอเลยกว่าจะ combo เสร็จไอ้เหี้ยกูเหนื่อยชิบหาย
Where you go I go
กูได้ของฟุกหยุดว่าทำดี
นะมันไม่ใช่ของปุ๊ก
เฮ้ยไม่ใช่ของฟุกเหรอเนี่ย
ของผมพี่ผมเขียน
ใช่เหรอวะ
โลกมันกลับไปแล้วพี่ที่ผมบอกว่าฟุกวาดสามขาคือผมก็ตกใจเหมือนกันไง
อาจจะผมก็ได้
ฮันเตอร์ไม่มีทางหรอกไอ้เฮียมึงอะวาดหำ
วาดโคตรโง่วันนี้
ก็โง่ปกติทุกวัน
โอ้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 
ร้องไห้แล้ว
ไม่เป็นไรพี่เสร็จแล้วบอก
ไม่ใช่เห็นคนด่าฮันเตอร์แล้วพี่เสร็จเลย
ไหนเขาว่ารักน้องไม่มีฟุกขอโทษนะ
ไม่ให้อภัย
ยังไม่ทันได้บอกเลยว่าเรื่องอะไร
ฟุกร่างทองมีอยู่จริงนะเว้ย
Standing off and groove on time. Tokyo breeze and going to relax
โหดจริงพี่ เฮ้ยเที่ยงคืนพอดีไลฟ์เที่ยเลยทีละ4 ชั่วโมง
เฮ้ย
มาแล้วว่ะเชีย
โกฮังบีช
มิสเตอร์บีพี่มิสเตอร์บี
มิสเตอร์บีเคย บี
เกฮังบีช
มันอาจจะเป็นหางก็ได้
ควันออกควันออก
เท่ว่ะเท่ว่ะ
อ๋อวาดอะไรไม่ทันทั้งนั้น
ฮันเตอร์
โกฮังมีขนจักรแล้ด้วย ถอดทำไม What
เลย
ริงเดอร์ขอตอบได้บ่ เล่นรุ่นพ่อเลย
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับไอ้หัวเหลืองนั้นมาไง
พลังหมดไง
พลังหมดโดน nerf
เจ๋งว่ะ
ไหลมันกว้างจังเลย
นับปาก
อะไรวะไม่รู้
พุ่งไปไหน
ที่ฟุกว่ามันกระโดดสามขาปะ
ลงมา
เอากระโดดลงมา
เห็นนะ
สามขาไงมันคือ
แล้วมันตี
แล้วพี่นนท์วาดคนนี้
ไอ้
ผมเลยแบบไม่วาดเลย
หยุดวาดทำนี้
วาดอะไรนี่
หยุดวาดแล้วก็ได้จ้ะ
กูอยากตายเลย
จบไปวาดไปแล้วหรือเปล่า
กีตาร์สามขา
ร้องไห้เลยกู save เลยเนี่ย
กูไม่เลื่อนลงไปดูหรอกนะ กูขี้เกียจเซ็นเซอร์
อันนี้ตัดออกไปเลย
อันนี้ฮาอันนี้ฮาเอาลง
ผม save
อยู่จริงด้วย
นี่หมายเลข18
ดูหมายเลข18บวก
กูหลง
เฉย
หลงเรื่อง
หมายเลข18นี่แบบ คิดถึงคุณลิลินเลย
ต้นน้ำต้นไม้อยู่
กูจะต่อยังไงอ่ะ
สุดท้ายมันกลับมารักกันเฉยเลย
อันนี้คือจบดีนะฮะ
คือเท้าที่ก็ใช่
ดราก้อนบอลก็ กูเป็นขั้น2เลย
ดราก้อนบอลที่บ้านไงพี่สองเลย
โอ้มามุมนี้อีกแล้ว ไม่วาดเลยวันนี้เลยมวก
มันจบที่ตรงนี้อีกแล้ว
เจอมันเมื่อกี้ ไม่ได้จูบกันก็แบบยืน
อ๋อ
โอ้กลับไปที่เดิมอ่ะไอ้เหี้ยมึงรักกันขนาดนั้นเลยเหรอวะ
อีกแล้ว อีกแล้ว again ไอ้เหี้ยสองคนนี้มันจะจุบกันให้ได้
มันไม่ได้มีแค่รอบเดียว
ไอ้เหี้ยมันจะจุบกันให้ได้เลย
มึงเคยเห็นทีมทานอสมาทนความล้มเหลวไม่ใช่ครับ
พี่เดียว
ไม่มีเดียว มีเดียวเซงรีบมาสอนฉันบินได้แล้ว อายได้ บินสิ
แบบนั้นกูนึกว่าเต้เฮีย
บินได้เลย
ลอยเลย
ไม่เห็นในวาดภาพนี้เลยอ๋อนึกออกแล้ว
พลังใส่ทำไม
เขาสอนบินกัน
ไอ้เหี้ย
ต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้
ที่เขาผูกไว้บูชา
อันนี้ต้นไม้ของพ่อแล้วเกี่ยวอะไรกับบีเดล เฮ้ย กะโล
พี่ผมเลยเติมฉากต่อไปให้
ผมคิดว่าเป็นร่างนั้นอ่ะ มา
ยิงใช่
เลยก็เลย โกรธ
เนนี่
นี่ลงกูลงอะไรไม่ทันทั้งนั้นนะ
อันนี้เสียใจร้องไห้อยู่
เป็นเงินแล้วทำได้งั้น
บิกุโร่ตายแล้วฟินเลย
ไม่นะโก
คุณหัวขาว
มันใช่เวลาไม่โกง ยิงชายเจ้าโก
ข้างหลังยิงด้วย
นึกว่าพิกโลพูดอย่างนั้นไม่โอ้ย
ดาวหน่อยสักรอบดีกว่า
ปวดกรามเลย นานแล้วก็นานแล้วโอ้วันนี้เราจะเล่นโหมดอะไรกันดีครับไหนฟุกเอาที่เราเตรียมกันไว้ดิฟุก
อ้าวก็ตอนแรกพี่ฟาร์มบอกให้ผมเป็นคนพูดว่าหมดอะไรดีพี่ฟาร์มเป็นคนพูดเอง
พี่ฟาร์ม
ต้องถามเองแล้วก็มาบ่นอันนี้ด่าทุกคนหรือว่าด่า
ด่าคือชื่อเมธาเอางี้นะครับวันนี้เราจะมาเล่นโหมดระยะยาวฟิวชั่นหรืออะไรก็ได้ที่เราไม่เล่นกันนานนะโอ้คิดถึงจังเลย no limit อยากฟิวส้นตีนอะไรมาก็ฟิวมา
เนี่ย
ใช่เขียนมาเลยอยากเขียนอะไรก็เขียนมาเลยแล้วก็ฟิวชั่น6ตัวจัดไป
ยกเว้นจริงไหมอะไรนะ
เอาเศษเสี้ยวของแต่ละตัวมาใส่อะ
สี่ตัวได้ไหม
ก็ได้3ตัว3ตัว basic
โอเคพี่ผมไปก่อนนะพี่
จากการ
ห้ามหน่อยห้ามหน่อย
แล้วกันก็ไปคิดกัน
กดเลย เขียนชื่อใช่ไหม
ใช่
พี่ฟาร์มจะเขียนตัวหนังสือแปลกๆอีกนะ
ไม่
อ่านไม่ออก
ไม่แปลกไม่แปลกแต่ตอนนี้ไม่รู้จะเขียนอะไรเนี่ย
จริงเหรอ
เอาเรื่องที่มันกำลังดังๆเนี่ยอย่างเจ้าชายเกิดมาใหม่ต้นขาโคตรแน่น
อ๋อน่านะ
องค์ชาย
ไม่ดังไปแล้ว
ใช้ลำโพงไงถึงจะดัง
โอ้
กล่อยเลยไม่มีพี่นนท์
ไม่เราต้องอยู่ได้บ้างดิวะไม่มีนนท์
เราต้องหัดอยู่ด้วยลำแข้งของตัวเองใช่ไหมโอเว่น
ดีแล้วจะได้ไม่มีใครเล่นมุกต่อผม
ไม่รอดหรอกโอเว่น
แค่นี้ก็บานพอแล้วใครคนสุดท้ายนะ
แบบดี
เฮ้ยพี่ฟาร์มคนสุดท้าย
เพิ่งนึกออกเพิ่งนึกออก
ชักช้าชักช้า
พี่นึกออกหรือว่าพี่เขียนก่อนอยู่พี่
ไม่ เขียนเสร็จแล้ว ฟุก
อะไร
ตัวฟุกนี่แบบโคตรเด่นเลยว่ะในเรื่องอ่ะ
อันนี้พี่ฟาร์มเขียนชัวร์
ใช่หรอไม่ใช่แล้วคนอื่นเฮ้ยไม่จริงคนอื่นอ่ะหรอปะเนี่ย เฮ้ยเราพูดทำไม
spoil โอ้โหไม่ spoil โอเว่นรู้ไหมโอเว่นโดนถ้าเกิด spoil จะโดนคำว่าอะไรอ่ะ
โดนตอก
โอ้โห
พี่ฟาร์ม
ได้ยินไหม
อะไรล่ะ
ได้ยินแต่เสียงจิ้งหรีด
เออเสียงจิ้งหรีดบ้านมึงไงเวน
โคตรดังไอ้เหี้ยอย่างกับบ้านเต้เลยสัส
ลดเสียงจิ้งหรีดหน่อยดิ
ออกไปกินตะวัน
เอาไปกินเลย
ใครมันเขียนสีฟ้ามา
เฮ้ยสีฟ้าอะไรสีฟ้าอะไร
โอ้ยรอดเหรอ
อย่าลืมนะครับว่านี่ตัวสุดท้ายแล้วเขียนตัวเท่ๆมาด้วยล่ะ
อ้าวนึกว่าให้เอาไปเลือกอีกโอ้
ไม่มีเลือกไม่มีเลือกเราต้องบังคับ
โอ้ โอ้มาม
ใช่ก็เอาสิ่งนี้ลงกับสิ่งนี้พวกรับไม่ได้
ตัวสุดท้ายเนี่ยมันต้องเป็นเมนูนี้เท่านั้น
คิดถึงคนนี้จังเลยนะเขียนไปดีไหม
อย่าไปเลย
นี่พวกมันจะเดาได้
เร็วดิไอ้คนสุดท้ายเนี่ยตกยัง
พวกนี่แหละไอ้คนสุดท้าย
เขียนไปฟุกจุดเปพี่อยากว่าจุดเปฟุกเขียนดิเขียนจุดเปฟุกพี่อยากว่าจุดเปว่ะ
ฟุกมันเขาอาจจะไม่ได้ไงฟุกอย่าเชื่อเขา
รับไป
เฮ้ย
โอ้กูรู้สึกกูโชคดีมาก
ทำไมกูไม่ได้อันนี้วะ
โอ้อยากได้หัวข้อนี้ผมไม่ได้อันนี้ซะละเสียดาย
อันนี้เราคัดลายมือ
ใช่อันนี้ต้องคัดลายมือเฉย
แต่พี่ฟาร์มปล่อยจนไปมา
ไม่จริง
พี่ฟาร์ม
ครับ
ไอ้เหี้ยน่ากลัวมากไอ้สัส
อันนี้ยังไม่ใช่ของเราด้วย
พี่ฟาร์มผมถามตรงๆนี่พี่เขียนอะไรมา
ไม่บอก
ผมแปลไม่ออกลายมือไก่เขียอย่างเงี้ย เดี๋ยวอนุบาลยังเขียนดีกว่าพี่
โอเว่นรู้เปล่าโอเว่นจังหวะเนี้ยต่อยแบบเบากว่าพูดอีกนะ
เจอหน้ากันก็ตีรูปหน้าได้เลยไม่ต้องไหว้จริง
ใครเขียนตัวฟ้ามาตัวสุดท้ายรอบที่แล้วอ่ะ
ใคร
จุดเป๋หรือเปล่า
ใครล่ะ อ้าวไม่มีใครเขียนเลยเหรอไอตะวันไงตะวันมันเงียบอ่ะ
ก่อนนิดนึงเออ
อะไรดี
เอาทำไมพี่ไม่ได้จุดเปไว้
ย
พี่ฝ่ามาแน่ๆเนี่ย
อะไรวะ
โอเค
อ๋อโอเค
ของอายเหรออายส่งมาดิ
อ๋อไอเป็นคนนั้น
อายส่งมาขอแค่ตัวเดียว
โอ้ว่าแบบไม่ติดตามดิสนีย์
ไม่ได้ดูดิสนีย์กูว่าเป็นคนเดียวที่ไม่ดูดิสนีย์
ทำไมมึงไม่ดูฮะ
คิดแม่พี่
เคยดูไหมเจ้าชายกบอ่ะ
มูฮา
เฮ้ย
พี่ฟูทำไมไม่ได้
แล้วคือก่อนหน้านี้กูเล่นมุกลิงบ่อยตอนนี้กูได้ลิงคู่เลย
combination ไม่เหี้ยสัตว์เลยอย่าลืมเหี้ยเนี่ยช่วยผมด้วยครับแม่
เฮียทุกคน
พี่ฟาร์มอยากเป็นสาวไหม
อยากเป็นสาวครับ
พี่ฟาร์มเนี่ย
ผมก็อยากลองเป็นผู้หญิงดูสักครั้ง
ขอลองดูสักครั้งเถอะนะ
ดีแล้วไม่มีหม่ำเทงโหน่ง
อันนั้นอาจจะง่ายกว่าก็ได้นะ
พี่ฟาร์มล่างภาพอีกปะ
ไม่ ลงเส้นละ
โอ้ย
มันไม่ล่างไม่ได้ว่ะลิงแม่งวาดยากสัส
Starting there, fading now. Where time's getting rough, access to your love. Lost in paradise, starting there, fading now.
บับเบิ้ลมีนมหรือเปล่า ไม่มีนะ
ไม่มีนิ้วเลย Powerpuff Girl ไม่มีนิ้วหรอกนะศาสตราจารย์ยูโทเนียมไม่ลืมใส่นิ้วไปน้ำตาลเครื่องเทศ
สารพัดของ
กุ๊กกิ๊ก
แต่ศาสตราจารย์เอ็ก
ไม่ใช่
จำชื่อถูกไหม
ศาสตราจารย์ยูโทเนียม
จำไม่ได้
ได้คล้ายๆซามูไรแจ็ค
ก็จริงอาจจะเป็นคนเดียวกันก็ได้แค่เขาแบบเปลี่ยนอาชีพนะ
ซามูไรแจ็คซามูไรแจ็คแจ็คมูแจ็ค
ถ้าเกิดซามูไรเจ๊กอะ
ไอ้กูจะพูดเลยสัตว์เอ้ย
เฮ้ยแย่งหมดแย่งหมด
แย่งเลยการชูวัตถุดิบมันยากจังวะไอ้เหี้ยแต่อันนี้ได้จะวัตถุดิบหลักเลย
ผมไม่มีวัตถุดิบหลักเลยผมสรรสร้างแต่ไวฟูเท่านั้น
วัตถุดิบหลักกูคือลิงอู้
Keep on dancing now.
เรามี
พี่ฟุ๊กไหนแล้ว
เสร็จแล้วฟุกอะ
ลงสีผมอยู่
ทำไมฟุกพูดเพราะจังลงสีผม
แล้วลงสีมึง
ครับผม
เฮ้ยน่ารักไปหนึ่งทีจังหวะนี้ทุกคนซิมหมดแล้วนะครับ
มีคนคอมเมนต์ด้วยนะชอบเสียงพี่ฟุ๊กพี่ฟุ๊กเป็นคนซื่อพี่ฟุ๊กเป็นคนซื่อๆใส
จริงฟุกไม่ได้ซื้อฟุกขายยาหลังห้องน้ำ
ยาคูอ่ะ
ยาม้ายาม้า
ไม่
ทำไมฟุกเป็นคนอย่างนี้
มันมีคนสั่ง
ไปสั่งฟุก
หัวน้ำตาลน้ำตาลมีไข่อยู่บนหัว
ไปกันไม่ออกเลย
ป่ายำ
ๆเฮ้ยฝนตกฝนตก
โคตรหนักเลยโคตรหนักเลย
โคมลงมาเลย
เนี่ยมันออกไปแบบผมต้องปิดไมค์ไหมเนี่ย
ถ้าไม่พูดก็ไม่เข้าหรอก
แต่โอเว่นลองพูดดิ
ฮัลโหลฮัลโหล
ใช่ใช่ถ้าโอเว่นพูดอ่ะมันจะมีเสียงฝน
อย่างน้อยก็ไม่เหมือนตอนพี่ฟาร์มนะที่ฟาร์มร้องเหมือนจะผ่าครับ
เฮ้ยอันนั้นน่ากลัวมากเลยนะเว้ย
กูจะตายไหมเว้ย
ห้องกูมืดมืดอะตอนนั้นอะแล้วแบบฟ้าผ่าทีห้องแม่งสว่างว้าวเลยเหี้ยโคตรน่ากลัวเลย
ครับถ้าทุกคนสงสัยคลิปไหนก็ย้อนกลับไปดูได้ครับ
จากพี่ค่ายสูตรฟ้าจะผ่าลงหัวกูไหมเนี่ย
ไม่ผ่าพี่จะเป็นพี่จะทำอะไรแบบแปลกๆอย่างเช่นเปิดคอมอะไรอย่างเงี้ย
ไปกันนะ
ไม่เป็นพี่ไม่โดนบ้านผมก็ไม่โดน
แต่บ้านพี่มันไม่มีสายล่อฟ้าเหมือนที่
บ้านผมก็ไม่มีพี่
ได้ยินไหม
ไปล่อแทน
ได้ยินเสียงฟ้าผ่าไหม
ไปล่อแทนเลย
คือตอนนี้กูเสียวมากฟ้าแม่งผ่าแรงสุด
เสียวขนาดนั้นเลยเหรอ
เสียวอะไรอ่ะ
เสียวสุดๆเลย
เฮียผมเห็นหน้าม้าผมเครียดว่ะ
มองมันต่อไป
มันคือม้าอะไร
ม้านินมังกร
ม้าแบบม้าเลยอะ
ม้าฮะฮะ
ม้า
ไปม้านั้นได้ยังไง
สีตาคนนี้เป็นไงเนาะสีแดงพอสังเกต
สียายอะ
สียายก็ไม่รู้
สีแต่ตาอยู่นั่นแหละ ตาเขาเจ็บตูด
คือแบบเขากลิบกันแล้วอะเตอร์ก็จะเตอร์เข้าใจที่พี่อธิบายปะวะ
ก็คือสียาย
ยังอีก
ยัง
จุดเล่นเกมเล่น
ทุกวันอะทุกคลิปอะเพลงเนี้ย
แบบจะนอนแล้ว มึงไหวแล้วนะน้อง
ๆมันครึ่งชั่วโมงแล้ว
การตัดสินใจของผู้จัด
แล้ว
ก็ดีนะฟุกนะ
กดแล้ว
เย้ยกูยังชอบเลย
อีกนิดนึงอีกนิดนึง
ก็ดีนะฟุกนะ
เด็กเลี้ยงแกะเด็กเลี้ยงแกะแดะแดะ
ฟุกไปการตัดสินใจของผู้จัด
เสร็จแล้ว
เด็กเลี้ยงแกะนะครับเนี่ยคุณทุกคนดูครับ
เดี๋ยวตาต่อไปผู้จัดจะเป็นคนช้าเอง เอาทำไมมันเหลือสี่อ่ะ
เหลือใคร
เออ เหลือใครน่ะ
ส่งไปแล้วนะเว้ย
ผมส่งแล้วเนี่ย ฮัลโหล
ตะวัน
โอเค
เอ้ย
เอ้ยเริ่มเยว เป็นที่
ตึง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 
มิสเตอร์โปโปแน่
มิสเตอร์โปโป้
เฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมแบบยิ้มแบบยืดเลย
อย่างเยอะนะพี่โลกับอะไรไปพี่เลม
ฟาร์มก็แบบโอเค
โอ้เรามัดไปเลย
เฮ้ยของผมนี่นา
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหูเต่า
เต่า
เฮียเราว่าต่อไป
เฮ้ย
ผมก็เลยเปลี่ยนให้มันถูกต้องพี่
เยี่ยมเลย โอเค
ใส่แว่นเลยไปเลย service ชิบหาย
ไปเลย
เฮ้ยในละมัดอ่ะ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
มีหนามนิดนึง
นี่ไงกระดอง
โอ้อันแท่งเดีย
ด้านหลัง หน่อยๆโอ้มาแค่เนี้ยเอาดู
หนาวแดงเดีย
แล้วอ่ะ
ดูมันเรา
ไม่ชูวัตถุดิบ
โอ
จะชูไว้ผม
หลัก
้
ไม่
โอ้
ไม่ชูไว้ผม
เหนื่อยมากนะ
โอ้ไม่ชูวัตถุดิบหลัก
ทุกคนดูว่าน่ารักไหมครับ
แล้วมิสเตอร์โปโป้อ่ะมิสเตอร์โปโป้อยู่ไหน
นี่ไงเสื้อ
แค่ชู
โอ้
นี่ไงหมวกเห็นไหมหมวกออกจะดูดีโอ้
แล้ว อ๋อหูเต่า
ไม่ชูวัตถุดิบหลักเลยครับเชฟ
งูเต่า งูเต่าแต่โย
เออจริงครับไม่ชูวัตถุดิบหลักใช่ไหมครับทุกคนครับ
ไม่
ภูเต่า 90% นอกนั้น5
จริงจริง
ไอ้ตะวัน
ซีซ่า
เฮ้ยไม่มีรอเรือกันล้าง
ของพี่
พี่ฟาร์มวาดลิงว่ะเฮ้ย
เอาลิงตัวไปเลย
มิสเตอร์ พี่เครียดเลย
ผมก็เลยแถมให้อีกคนนึงพี่แต่ไม่ใช่ลิง
เฮ้ยคาราเบล
พี่เครียดเลยว่ะ
ใจแอนไง
เมื่อกี้เน็ต
ถึงแล้วเอาเลยหนึ่งสองสาม
ซีซ่าร้องเพลงอู้อู้อา
นี่ไม่ฟังมนุษย์
ว่ารอรวมกันแข็งแกร่งแล้วก็ร้องเพลงใจแอนเลย
มีโคตรเท่อันนี้ฉากซีซ่าตะโกนร้องเลย
เท่
สุกี้ฟีลิง
เท่แต่ไม่ได้ต้องร้องเพลงเลย
ต้องใส่ใจแอนมาช่วยไม่ได้ด้วย
จำไม่ได้ว่าเฮียตัวอะไร
พี่ฟ้าเขียนกูมาเหรอ
เฮ้ยเป็นอะไรกับพี่ฟาร์มพี่อันเติง
เธอมันรักกูไง
ปลา
เออรักไงขอตูดหน่อย
อ๋อ เฮ้ยไทก้าโอ้ดีบังตะวัน
ได้แน่เลยจำได้
ได้ไง
ได้ไงชาว
เช้าเด้อ
ดาว
ตัวอะไร
ชาวเดอร์ตัวอ้วนๆม่วง
ไทกาผม
อะไรเนี่ยชาว
ร้อย
อย่างเหี้ยเลย
เด้อ
ลายมือไก่เขียเนี่ย
สร้างเกียรติดีๆแล้วทำไมอะ
ไม่ไหนเลย
ธาตุไฟพี่แตกเอ้ยพี่ฟาร์มไทยกาบเป็นตัวนี้ร่างของคุณโรเบิร์ตคนเดียวนะไม่แบ่งใครเท่านั้นแหละบวกชาวเด้อ
ไหนไหนฟุก
เรามันเป็น
เอ้ย
เฮ้ยโอ้
ตัว
อุ้ย
เฮ้ย
ม่วงแล้ว
น้องเขาเดินตลาด
เฮ้ยสวยสวย
มีอะไรเสียบตูดพี่อยู่ด้วยเหรอวะ
ดูวัตถุดิบหลักนะครับอันนี้
เขาไปถาม
เฮ้ยน่ารัก
ไม่
เขา
อ๋อโอเคโอเค
หาง หางชาวเด้อ
อ่าไง
อยากเป็นสาวไหมจ๊ะ
หัวพี่ฟาร์มด้วยแต่
พี่อยากเป็นสาวลำวง
อยากสาวหน้าพี่เลยว่ะพี่
ไหนของพี่อายอะไร
อ๋อ
Powerpuff Girl สีฟ้า
เขียนสีฟ้า
เอออันนี้ก็เลยเอาตัวดีๆให้
Bubble ตั้งชื่อ Bubble Blossom Bubble Buttercup
โดเรมอน
เดี๋ยวเลยว่า
ตอนแรกมันเป็นมิโคแต่โอเว่นอะไรตัวสี
แล้ว
เฮ้ยผม
ฟ้าๆนะมันเปลี่ยนเลย
สาวน้อยสุดน่ารัก
โมโจโจโจ
โจโจ
เจออ๋อ
ไอลิงเนียน
อ๋อตัวร้าย
ลิง
โมโจโจโจ
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
ตัวอะไรอะ
อะไรอ่ะ
โมโจโจโจไงลองอ่านดีๆมันอ่านได้
อ่านไม่ออก
อ่านยังไงวะพี่เหี้ย
โอ้โห
วาด
เฮ้ยก็ว่าดี
อุ้ย
เฮ้ยเอา
นี่ว่าดีนะโอ้
ไหนบับเบิ้ลอ่ะโอ้โหมาทรงผม
โมโยโยโย
บับเบิ้ล
เนี่ย
นั่นไงเสื้อไงเสื้อ
เฮ้ย แต่ความน่ารักของบับเบิ้ลอยู่ไหนทำไมกลายเป็นสล็อต
ในโดเรมอน
เออโดเรมอนอยู่ไหน
โผล่มาที่ด้านใน
จมูกอะจมูก
โอ้
จมูกแต่ไม่แดงทำไมเป็น GG Easy อะ
ย้อนเวลา
ทำไมมันต้องเอียงหัวมองตาม
อันนี้โผล่
easy ตัวแซดเขียนได้ดีด้วยนะ
ทำไมเขียนกลับด้านอะตะวัน ไลออน
ตลก
ไอ้เหี้ย
เลย
สุดลับตลอดดันเจียน
ใครได้เนี่ยใครได้อะ
กูได้
มา
กูยังนึกไม่ออกเลยจุด
มา ไป
ทำไมอันนี้อ่านออก
ว่าแล้วทำไมพี่ฮันเตอร์ไม่มีใจลูก
หวั่นใจใช่ไหม อ่านไม่ออก
อะไรอ่ะ
อ่านไม่ออก
มันได้อยู่มากเลยที่
พี่ดูไหนมา
ไหนมา
เฮ้ย ออกจะเท่เตอร์
ไอ้เหี้ยโคตรเท่
เฮ้ย
เออ
อย่างชอบ
ทำไมลิ้นมันต้องอันนี้ด้วย
ไอ้เหี้ยพี่ทำเสียงว่าพ่อนี่คือเล่นม้าเลย
เย้ กูอยากเศร้าลูก
ม้าเล่น
กินพวก monster ใน dungeon เยอะเกิน
อะไรเนี่ย
โอ้โห Skibidi
อยู่ดีเดินเลย
กินดอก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 เย็ดเย็นคลองเลย
เอาไปจิตตา
เบจิต้าอันนี้ไอวะได้ปะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยต้องสุดยอดเลยพี่ไอว่า
แต่คาดหวังยากอยู่นะ
ไม่สามชาอีกแล้วเหรอ
ยากอยู่นะ Skibidi
เว้ยเบจิต้า
ไม่จิตได้
เบจิต้าล่างลิง
เสร็จคนแรกโอ้โห
อยู่ในชักโครกด้วย
รับไม่ได้ไม่มันรับไม่ได้ที่อยู่ในชักโครก
แบบมันโชว์วัตถุดิบไง
ตอนแรกพี่แบบเออมีดวงตะวันด้านหลังเหรอวะไอ้ เหี้ยฝ่าชักโครก
มองออกก็แต่วับแรกแล้ว
เว้ยเนี่ย
โอ้ยชักโครกเฉย
อันนี้คือโงกุลหลังจากชนะกำลังมาเข้าสู้แล้วเบจิต้าการต่อสู้ของเรายังไม่จบ
โคตรเท่เลย
เย้
จะทำเสียงม้าที่สุด